สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ MG3 เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับรถ MG3 นะคะ เป็นแม็กของ Lenso รุ่น NINJA-9 นะคะ ขอบ 15x7 นิ้ว ออฟอยู่ที่ 354 รูร้อยนะคะ มาพร้อมยาง Dunlop รุ่น LM705 นะคะ ไซส์ 195/55 R15 สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ รถ MG3 ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก NINJA-9 ขอบ 15x7 นิ้ว ออฟอยู่ที่ 35 นะคะ มาพร้อมยาง Dunlop รุ่น LM705 ไซส์ 195/55 R15 ค่ะท่านอื่นสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะสำหรับยางห่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอด คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถ MG3 มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ